แปลงก่อนหน้านั้นที่พี่บอกว่าประทับใจเอฟอพี่เจอปัญหาอะไรนะ
อ๋อปัญหามันต้นแข็งยอดแข็งใบนี่แข็งยังไม่บอกไม่ถูกพูดง่ายๆว่าท้อแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เงิน4-5 หมื่นก็จมตรงนั้นแหละที่มันนั่งเล่นโทรศัพท์งานเล่นแต่ได้ไหมถือหวยเราก็เคยถือเล่นการพนันเราก็เคยเล่นลองดูแค่เงินพัน
ครับ
ไม่บอกแฟนนะไม่บอกใครสั่งเองซื้อเองจ่ายเองแล้วก็มาฉีดเองพอตื่นมาก็ไปดูอีกทีหนึ่งโอ้มันต่างกันเลยนะยอดมันจะใส ขาไวแล้วก็จะ ยืดออก พอใจมากยอดเดินเลยที่ให้ปุ๋ยมันก็กินปุ๋ยยอดก็เดินตลอดเมื่อก่อนยอดไม่รู้เมื่อก่อนเราให้ปุ๋ยวันนี้มันยอดจะเดินแค่อีกวันมันก็หยุดมันไม่เดินตลอดพอเราฉีดตัวนี้ไปเราให้ปุ๋ยยอดก็เดินตลอดทีนี้ไปตามปกติของมันมันมีสองแปลงแปลงนี้ฉีดแปลงนี้ไม่ฉีดทีนี้แปลงนี้ได้ผลก็ฉีดแปลงนี้เสร็จก็ไปฉีดแปลงนั้นต่อแล้วก็สั่งเพิ่มเลยทีนี้เรามาลงทุนต่อแค่เงินพันมาทดสอบก็โอเคแล้วก็สานต่อเลยคุ้มพอใจถ้าใครคิดว่ามันแพงก็
ก็ ครับ
ทดสอบแค่พันเดียวพอไม่ต้องเอามากหรอก
ครับ
ถ้าไม่เห็นผลก็เราก็ไม่ใช้นะก็ไม่เป็นไรเนี่ย
ครับ
ถ้ามันโอเคเราก็ใช้ต่ออย่างผมใช้ต่อมันก็ลดต้นทุนได้เยอะเหมือนกันซื้อของตลาดมาใช้ได้ไหมของเขาเขาก็ขายก็ราคามันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก พอฉีดไปผมว่ามันแพ้ตัวนี้ตัวนี้ดีกว่าประทับใจกว่าโอเคกว่าเราใช้เองเราดูแลเองเรารู้ว่ามันผลผลิตมันคุ้มเราก็ใช้ต่อเราต้องดูแตงถ้ามันสมบูรณ์พอเราก็เว้นไป15 วันฉีดทีก็ได้ซีโฟก็ลูกแตงเท่ากำปั้นเท่าเนี้ยเริ่มลงเลยซีโฟประทับใจตรงเนื้อมันแน่นผิวเนื้อแน่นเนื้อสวยหวานกรอบตัวเอมม่าก็ตัวนั้นมันเป็นตัวกันเชื้อราก็ใช้ได้ตลอดเลย
ถ้าเราอยากป้องกันเราก็เสริมเอมม่าเข้าไปเพื่อที่จะให้เขาป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อรา
เสริมเลยเสริมเข้าไป ใช่ ถ้าปีไหนไม่ได้ปลูกแตงก็เข้ากรุงเทพไปขับแก๊ปมั่งมาช่วงโควิดนี่ไม่ได้ขับแก๊ปก็กลับรถก็จอดไปขอลูกสาวที่กรุงเทพเขามาซื้อเขามาดูแตงเขาพอใจเขาก็ซื้อเราตลอดทีนี้เขาไม่ไปซื้อนี่กะว่าเก็บเสร็จรอบนี้จะไถกบแล้วก็ประมาณสักเดือน2 เดือนก็จะลงต่อน่าจะเป็นเนี่ยสิงหากันยาน่าจะลงปลายกันยาหรือไม่ก็ตุลาน้ำหนักมันก็ถ้ามาใช้ตัวนี้มันจะตกอยู่3 โลขึ้นหนักสุดก็8 โล 9 โลเมื่อก่อนยังไม่ใช้แกมมาทูพวกนี้ก็ผลผลิตมันจะตกอยู่ประมาณ 3-4 ตันต่อไร่ แต่นี้มันตกไป6-8 ตันต่อไร่พอมาใช้ก็ต่างกันอยู่เพิ่ม เอางี้เปรียบง่ายๆของดีย่อมไม่ถูกของถูกย่อมไม่ดีเท่านั้นแหละเปรียบเทียบ